สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Opportunity Day สำหรับบริษัท เอ็นฟอร์ซ ซีเคียว จำกัดมหาชนสำหรับงบการเงินไตรมาส 2 ประจำปี 2568 ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราอยู่กับคุณนักรบเนียมนามธรรมค่ะ CEO ของบริษัทค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและดิฉันนางสาวอาชุมพลพันธ์นะคะ CFO ค่ะ ค่ะสำหรับใน quarter 2ที่ผ่านมานะคะจะเห็นได้ว่ารายได้จากการขายบริการในช่วงครึ่งปีแรกของบริษัทปีนี้นะคะจะ เห็นได้ว่ามีรายได้จากการขายบริการนะคะที่เพิ่มขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปีที่แล้วโดยเฉพาะในสำหรับไตรมาส 2ที่ผ่านมาค่ะจะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะโดยเพิ่มขึ้นประมาณ 30.9% ค่ะอันนี้มาจากในช่วงไตรมาส 1ที่มีโปรเจกต์บางส่วนที่เลื่อนการจัดส่งมาในช่วงไตรมาส 2ค่ะ สำหรับรายได้นะคะที่เป็น Recurring Revenue นะคะยังคงมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 40% ของรายได้จากการขายบริการซึ่งบริษัทนะคะยังคงมองว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างเหมาะสมนะคะเนื่องจากแสดงให้เห็นว่าลูกค้ายังคงให้ความไว้วางใจกลับมาซื้อสินค้าและบริการกับบริษัทอย่างต่อเนื่องค่ะ ในครึ่งปีแรกค่ะรายได้จากการขายส่วนใหญ่นะคะ ว่าในกลุ่มของ Endpoint Security แล้วก็ในส่วนของกลุ่ม Other หรือว่า Network Security Network Performance and Monitoring นะคะมีสัดส่วนที่เริ่มเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากบริษัทต่างๆองค์กรต่างๆเนี่ยเริ่มให้ความสนใจในการลงทุนด้านอื่นๆที่นอกเหนือจากตัว Network Security เพิ่มขึ้นค่ะนอกจากนั้นเองเนี่ยบริษัทยังคงมีผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม ต่างๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ แล้วเมื่อพิจารณาในส่วนของรายได้แยกตามกลุ่มของ End User เนี่ยจะเห็นได้ว่าบริษัทรายได้ของบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยยังคงมาจากกลุ่มของภาคเอกชนโดยเฉพาะกลุ่มของ Enterprise นะคะ นอกจากนั้นก็ยังตามมาด้วยกลุ่มของ Banking Financial Service and Insurance ค่ะนอกจากนี้นะคะจะเห็นได้ว่าลูกค้าในกลุ่มอื่นๆค่ะเริ่มมีสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะเนื่องจากองค์กรต่างๆก็เริ่มให้ความสนใจแล้วก็หันมาลงทุนในด้าน Cyber Security เพิ่มมากขึ้นค่ะ เมื่อมาดูในส่วนของกำไรขั้นต้นนะคะสำหรับในไตรมาส 2ที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าอัตรากำไรขั้นต้นของในช่วงไตรมาส 2ปีนี้เนี่ยดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส 2ปีที่แล้วนะคะอย่างเห็นได้ชัดอันนึงส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากตัวของ Product Mix ที่เรามีการขายสินค้ากลุ่มอื่นๆซึ่งเป็นกลุ่มที่ทำ Margin ได้ค่อนข้างสูงเนี่ยออกไปนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีผลจากตัวของเงินบาทนะคะในช่วงไตรมาส 2ปีนี้ที่ค่อนข้างแข็งค่าขึ้นทำให้เป็นผลดีกับในส่วนของ Gross Profit Margin ค่ะซึ่งมาดูในส่วนของ Net Profit Margin เองนะคะค่อนข้างใกล้เคียงกับปีที่แล้วค่ะส่วนหนึ่งก็จะมาจากในส่วนที่เรายังคง รักษาการทำสัดส่วนของ SG&A นะคะได้ใกล้เคียงกับปีที่แล้วทำให้อัตรากำไรสุทธิยังอยู่ในระดับ 10% อยู่ค่ะ ในส่วนของงบฐานะการเงินของเรานะคะจะเห็นได้ว่าบริษัทยังคงมีสัดส่วนของสินทรัพย์ที่ค่อนข้างสูงกว่าหนี้สินค่อนข้างมากค่ะโดยสินทรัพย์ส่วนใหญ่ของบริษัทเนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องค่อนข้างสูงนะคะอย่างเช่นเงินสดและเงินฝากธนาคารหรือว่าลูกหนี้การค้าค่ะในขณะที่หนี้สินส่วนใหญ่ของบริษัทเองเนี่ยเป็นกลุ่มของเจ้าหนี้การค้าค่ะ แล้วในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะลดลงเมื่อเทียบกับปีณสิ้นปีค่ะเนื่องจากมีการจ่ายปันผลเข้าออกไปในระหว่างปีค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของ Financial Ratio ต่างๆก็จะเห็นได้ว่าทั้ง ROA และ ROE เนี่ยยังคงมีสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงอยู่นะคะเนื่องจากว่าบริษัทยังคงมีผลประกอบการที่ดีอยู่ในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของ DE Ratio เองเนี่ยเรายังมีสัดส่วนที่ยังไม่ถึง1เท่าก็คืออยู่แค่ประมาณ 0.3 เท่าเท่านั้นค่ะ ในส่วนถัดไปจะเป็นเรื่องของ Outstanding PO ค่ะซึ่งณวันที่31กรกฎาคม2568เนี่ยเรามีOutstanding PO อยู่ทั้งหมด252ประมาณ252ล้านนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของ New Project ที่ยังรอการจัดส่งอยู่ค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะจะเป็นส่วนของ Product Focus ซึ่งส่วนนี้จะขออนุญาตให้ทางคุณนักรบเป็นผู้ อธิบายในส่วนนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็จะเห็นนะครับว่ารายได้ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเองนะครับก็จะประกอบไปด้วยส่วนใหญ่คือ Network Security ใช่ไหมฮะก็นำโดย Palo Alto เองนะครับก็ทุกคนน่าจะทราบดี Palo Alto ก็น่าจะเป็นบริษัท Cyber Security ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับหลังจากเมื่อเดือนที่แล้วเองก็มีการ acquire บริษัทชั้นนำอีกบริษัทหนึ่ง ด้วยเงินจำนวนมหาศาลนะครับ25พันล้านเหรียญนะครับ ก็ทำให้ใหญ่ขึ้นอีกนะครับอันนี้สำหรับเราก็ทำให้ Palo Alto ก็ใหญ่ขึ้นนะครับส่วน Product Mix ต่างๆเองเนี่ยจะเห็นนะครับว่าเราก็เริ่มดีขึ้นนะครับในช่วงของที่เราทำตลาดมาประมาณปี2ปีนี้นะครับก็มีอย่างเช่น Cymulate เป็น Attack Simulation นะครับแล้วก็เป็น เกี่ยวกับเรื่องของ Security Validation ต่างๆในองค์กรนะครับจะเห็นว่า องค์กรเองเนี่ยเขาจะมอง ถึงเป็นในแคมป์ proactive มากขึ้นนะครับมีการตรวจสอบนะครับก่อนที่จะแฮกเกอร์จะเข้ามานะครับCymulate เองก็น่าจะตอบโจทย์เรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันการเงินนะครับก็ใช้กันอยู่นะครับ ต่อมาก็เกี่ยวกับเรื่องของ Product อย่างตัวหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง Performance Monitoring นะครับก็ทุกคนก็หลังจากมีระบบ Cyber Security ที่ดีแล้วนะครับก็อยากที่จะได้ระบบ Performance นะทั้งระบบเลยตรวจสอบว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไอ้ที่มันช้ามันช้าเพราะอะไรไอ้ที่เร็วคงไม่มีปัญหานะครับคงตอบได้นะแต่ที่ช้าต้องหาจุดที่ช้าได้นะครับอันนี้ก็ เป็นการทำ health check นะขององค์กรเพราะอย่างยิ่งองค์กรที่จะมีเรื่อง time sensitive นะมากๆนะเช่นพวกโบรกเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยครับที่อาจจะต้องเอามาใช้ นะครับซึ่งปีที่แล้วเองเนี่ยสถาบันการเงินต่างๆก็เอาไปใช้เยอะนะครับหลายๆที่ ซึ่งสามารถจะตอบโจทย์ก็ได้เลยว่าเออมันช้าที่เพราะอะไรนะครับเวลาทำไมออเดอร์นี้มันไม่ไปออเดอร์นี้มันไปนะครับ ต่อมาอีกอันหนึ่งที่เราโฟกัสนะครับ ก็กำลังเข้ามานะคือเป็นเกี่ยวของ Cloudflare นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ Cloud Security นะครับ ทุกคนน่าจะทราบ Cloudflare แล้วนะครับว่าเป็น Product ที่เป็น World นะครับ number one นะครับ ทางด้าน Cloud Security นะครับคนจะทราบดี ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรที่อยู่บน Cloud หรือบนเว็บก็ดีนะครับ ก็ Cloudflare ก็เป็นปกป้อง traffic ผมว่าน่าจะเกินครึ่งของโลกนี้ในปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็น Product ที่เราดูนะครับ ส่วนทุกคนทราบดีแล้วนะครับ Palo Alto ทำอะไรบ้างยิ่งเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มีอีกอันนึงเกี่ยวกับเรื่อง Identity นะครับ อันนี้เพิ่ง acquire บริษัทหนึ่งขึ้นมาชื่อ CyberArk นะครับ ก็ได้ มาอีกตัวหนึ่งซึ่งเขามองเกี่ยวกับเรื่องของ Identity นะครับหรือ Credential ของเราสำคัญมากนะครับ ก็จะมา integrate กับ Palo Alto ที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะมีครบทุกอย่างนะไม่ว่าตั้งแต่ Network ยัน Cloud ยัน AI นะครับ ยัน OT ยันเรื่องของ Identity นะครับ ส่วนCloudflare เองเนี่ยแน่นอนนะครับเขาโฟกัสเรื่อง Cloud Security แล้วก็เรื่อง API นะครับ แล้วก็เรื่องของ Content นะครับ เกี่ยวกับ Delivery Network Application นะครับ แต่ที่เขาเด่นที่สุดคือเกี่ยวเรื่อง Cloud Security แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ Application Security นะครับ อย่างว่านะครับถ้าท่านมีแอปพลิเคชันทุกอย่างที่อยู่บน Cloud นะครับ ก็ให้ API วิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ทางด้าน Cloudflare ก็จะเป็นตัวตรวจสอบเรื่องของ Cyber Security ทั้งระบบให้ นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเริ่มโฟกัสกันมากขึ้นนะก็เข้ามาอยู่กับเราได้ปีแล้ว ส่วนเรื่องของ Colasoft เองเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่เราเข้ามาได้2 ปีแล้วสถาบันการเงินใช้อยู่หลาย ๆ ที่นะครับ ก็ โทษครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Network Performance และ Monitor ที่ผมบอกไปนะครับ จะช้าหรือเร็วนะครับ เราจะต้องตอบให้ได้เพราะอะไร นะครับ แล้วก็ หาจุดที่มันมีปัญหาให้ได้นะครับ นี่ก็เป็นของ Colasoft นะครับ ส่วนเรื่องของ Cymulate นะครับอันนี้ก็เราออกตลาดมาประมาณเกือบ2 ปีแล้วเหมือนกัน ก็ปีนี้ก็ได้เห็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Security Validation นะครับเกี่ยวกับ หาช่องโหว่นะครับ ก่อนที่ เราจะแฮกเกอร์มันจะรู้นะครับ เราต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของระบบของเราด้วยว่าของเราเนี่ยมีช่องโหว่อย่างไรนะครับ ช่องโหว่ในที่นี้ไม่ใช่ช่องโหว่ของเครื่องนะ ช่องโหว่ทั้งระบบเลยนะครับ บางทีมันถูกการแก้ด้วยการทำ Cyber Security Policy ให้ดีขึ้น ก็อาจไม่ต้องใช้เงินมากครับซึ่งตัวนี้ก็เหมือนทำ Attack Simulation ให้ดูนะครับ แล้วก็บอกว่าsecurity validation ของเราเป็นยังไง อยู่ในเลเวลไหนเมื่อเทียบกับทั่วโลกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น product ที่เรามีทั้งหมดนะครับคิดว่า สำหรับ SECURE เองนะครับมี product ที่มีครบนะครับตั้งแต่ งานตั้งแต่พื้นฐานยัน cloud นะครับตั้งแต่ใน network ยัน cloud เลยแม้กระทั่งแอปพลิเคชัน นะครับเกี่ยวเรื่อง Cyber Security เนี่ยเราน่าจะเป็น product ที่ มี product mix ที่ครบนะครับทุกๆ sector ของ Cyber Security เลยก็ว่าได้นะครับ
สำหรับ ในช่วงคำถามนะคะ อันดับแรกนะคะในเรื่องของการรายได้ของบริษัทค่ะมีการปรับเป้ารายได้สำหรับ ทั้งปีหรือไม่อย่างไรคะ
ก็ปีนี้นะครับเราก็เป็น conservative นะครับเราก็ อยากจะให้นะ growth นะครับยังเป็น momentum growth อยู่นะครับ 10% ขึ้นไปอย่างต่ำนะครับ
แล้วสำหรับรายได้ในกลุ่มของ Network Performance and Monitoring และกลุ่ม Other ค่ะเพิ่มขึ้นมาชัดเจนจากปีก่อนๆหรือว่าเป็นรูปแบบการบันทึกบัญชีที่เปลี่ยนไปคะ
เรามีโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ Network Monitoring Performance นะครับแล้วก็กลุ่ม Other เนี่ยขึ้นมาเป็น Product ที่เราได้ทำการตรวจเมื่อ2ปีที่แล้วนะ
ไหนบ้างทำไมถึงมีการเร่งตัวในปีนี้ค่ะ
โอ้ก็เกี่ยวกับ non-profit organization ต่างๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
ส่วนเช่นมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับโอเคเราอยู่ในกลุ่ม Other นะ
ค่ะกลุ่ม Other จะเป็นในกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มอุตสาหกรรมจะอยู่ในกลุ่มของ Enterprise ค่ะ เอกชนมีความมั่นใจในการลงทุนเริ่มกลับมาหรือไม่จากสถานการณ์ trade war ที่ได้ข้อสรุปมากขึ้น
ก็ได้ครับก็เอกชนก็เริ่มลงทุนอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง sector ที่เป็น Enterprise นะครับเพราะว่า Enterprise เองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ โรงงานนะครับหรือแม้กระทั่ง เกี่ยวกับทางด้าน ปิโตรเคมีหรือตัวอย่างนะครับก็เริ่มมีเรื่อง OT Security เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอันหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของ จาก trade war กลับมาแล้วเนี่ยนะครับก็มีจริงๆแล้วเนี่ยก็เหมือนจะรู้กันมาก่อนแล้วครับว่าสัญญานะ เราก็คงไม่ ที่เราเห็นนะ 19% ที่เราได้มาจากทำเนี่ยนะครับก็เท่ากันหมดในย่านนี้นะครับทุกคนก็พอจะเดาได้อยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้เสียเปรียบกันนะครับก็เริ่มกลับสู่สภาพปกติแล้ว
ค่ะแล้วถ้าในส่วนของภาครัฐบาลเป็นงบการใช้งบเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รัฐบาลเองก็แน่นอนนะครับอันนี้ก็ งบประมาณผ่านไปแล้วนะครับก็เริ่มทำโครงการกันต่อ ครับ
ก็ยังคงมีโครงการอย่างต่อเนื่องค่ะค่ะแล้ว เซนของ Net Margin เองคาดว่าในระยะยาวจะมีการปรับเพิ่มขึ้นได้หรือเปล่าคะ
แน่นอนนะแบบขึ้นนะเพราะว่า product mix เราเริ่มมากขึ้นแล้วนะครับส่วน Network Security เนี่ยแน่นอนเป็น commodity product กำไรมันก็อาจจะไม่มากขึ้น
ค่ะแล้วก็ในส่วนของ SG&A เองเนี่ยบริษัทก็มีการพยายามที่จะคงสัดส่วนเอาไว้ให้อยู่เท่าใกล้ใกล้เคียงหรือว่าลดลงจากปัจจุบันอยู่ค่ะ
ครับ
สำหรับสถานการณ์การแข่งขันในปัจจุบันของตลาด Cyber Security Distribute ในส่วนของ Distributor เองเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับ ขาใหญ่เนี่ยก็ยังมีอยู่ประมาณ 4-5 เจ้าอยู่เหมือนเดิม ส่วนที่เป็นขากลางๆเล็กๆก็อยู่ประมาณสัก10เจ้ารวมๆประมาณสัก15เจ้า ตอนนี้แต่ขาใหญ่ประมาณ4เจ้า5เจ้าอยู่เหมือนเดิมก็ Secure ก็เป็น leader อยู่ในนั้นอยู่แล้วครับ
ในปีนี้มีโอกาสที่จะทำ M&A หรือเปล่าคะ
ปีนี้คงไม่มีบอกก่อนเลยนะครับว่ามันคงไม่มีเพราะว่าคงต้องดูสถานการณ์ว่าเราเก็บเงินสดไว้เพื่อที่จะเราทำโครงการใหญ่ๆอย่างเมื่อปีนี้เองก็ทำโครงการใหญ่ๆได้3-4โครงการครับใช้เงินสดของเรานะครับ
ค่ะ แล้วในเรื่องของปีหน้าล่ะคะในอนาคต
ก็ปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะอย่าเพิ่งรีบเลยครับเพราะตรงนี้เก็บเงินสดไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ จะมีการจ่ายปันผลระหว่างกาลหรือไม่ในปีนี้เนื่องจากเงินสดเหลือเยอะถ้าหากว่าไม่มีมีแผนการนำไปลงทุนอย่างอื่นหรือไม่คะ
เราเอาเงินสดเนี่ยนะครับมาทำโครงการใหญ่ๆนะเพราะว่าทุกคนน่าจะทราบดีนะเดี๋ยวนี้ระบบ Cyber Security เองนะครับการลงทุนเริ่มจะเปลี่ยนไปนะครับลูกค้าเริ่มที่จะทำโครงการใหญ่มากขึ้นนะครับแล้วก็แบ่งชำระจ่ายยกตัวอย่างเช่นทำโครงการ3ปีแบ่งชำระจ่าย3งวดงวดละปีอันนี้เราจะเห็นมากขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าวงการ Cyber Security เองเนี่ยนะครับมันมีการขึ้นราคากันทุกๆปีปีหนึ่งมา 10-15% นะครับแล้วแต่ นะครับอย่างนี้ พอลูกค้าเขาซื้อไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะกันงบมาซื้อ MA ได้เพิ่มขึ้น 15% 20% ในปีหน้าบวก exchange rate อีกนะครับถ้า exchange rate เพิ่มก็เพิ่มขึ้นไปอีกงั้นลูกค้าก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไม่ทำสัญญากันเลย3ปี นะครับณเวลาวันนี้นะเขาได้ fix rate fix ราคา fix US ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วก็3ปี ทำโครงการกันก็แบ่งจ่ายอันนี้ก็ถือว่าเอาเงินสดมาทำโครงการใหญ่ๆเราไม่ทำไฟแนนซ์เองนะครับเรามี partner เราทำไฟแนนซ์
ค่ะซึ่งในส่วนนี้ที่สำหรับลูกค้าที่กลุ่มที่มีการผ่อนชำระหรือว่ามี credit term ที่ยาวเป็นพิเศษเนี่ยบริษัทก็จะมีการพิจารณาในเรื่องของการให้เครดิตอยู่แล้วนะคะในการพิจารณาเนี่ยก็จะมีเรื่องของ credit rating หรือว่าประวัติการทำรายการที่ผ่านมานะคะในเรื่องของทั้งการสั่งซื้อหรือการจ่ายชำระหรือว่าในเรื่องของ ความเป็นไปได้ที่บริษัทที่ทำการค้ากับเราเนี่ยจะมีเรื่องของ default หรือไม่นะคะค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานครึ่งปีหลังจะดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรกหรือไม่คะ
ก็หลังจากเรื่องของ Trade War จบ ไปนะภาคเอกชนก็กลับมาลงทุนเหมือนเดิมครับแล้วก็ภาครัฐบาลก็เพิ่งผ่านสภาไปแล้วนะครับเรื่องของงบประมาณก็ ส่งแล้วน่าจะดีขึ้นนะครับถ้าสงครามเขมรจบเร็วก็น่าจะดีขึ้นเลยนะครับโดยธรรมชาตินะครับ
ค่ะแล้วปัญหาที่ท้าทายในปีนี้คาดว่ามีอะไรบ้างคะ
คือปัญหาที่ท้าทายตอนนี้นี่ที่เราเห็นอยู่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของ เศรษฐกิจภายในของประเทศเราเอง นะครับเนื่องจากว่า เราอยู่ในภาวะสงครามอันนี้พูดตรงๆเลยก็สงครามนะครับเราก็ รู้แหละรบไปก็ชนะนะครับเพียงแต่ว่าจะชนะแบบท่าไหนเท่านั้นเองต้องเล่าให้ฟังเพียงแต่ว่าเรามองว่าอย่างนี้ครับว่าคือ ถ้ายังยืดเยื้อนะครับก็คนก็ยังชะลอตัวนะครับแต่แนวโน้มเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับสิ่งที่ท้าทายสำหรับ Enforce ต่อไปของเราคือว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับก็เราจะ growth ยังไงนะครับสำหรับ product ใหม่ๆนะครับซึ่งเราก็โชว์ศักยภาพให้เห็นแล้วนะครับว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเราก็มี product ใหม่ๆเข้าออกในตลาดนะครับประจำปีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในทุกๆปีเราจะมี product ใหม่1ตัวนะครับปีนี้เดี๋ยวก็น่าจะออกประมาณปลายปีนะครับเป็นการทดสอบอยู่นะครับ
ค่ะและโอกาสได้งานที่เกี่ยวกับ Virtual Bank มีมากน้อยขนาดไหนคะ
ปกติ Virtual Bank เนี่ย back up ก็โดยแบงก์ปกติแล้วเรารู้สามค่ายนะทุกคนน่าทราบดีนะก็ใช้อิงอ้างอิงระบบเดิมซึ่งเป็นลูกค้าเราอยู่แล้วนะครับ
อุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยมีภาพรวมที่ค่อนข้างอ่อนแอลงแต่ทำไมตลาดของ Cyber Security เนี่ยยังคงเติบโตได้ดีคะในปัจจุบัน
โอ้เป็นคำถามที่ดีนะอันนี้คือจริงๆเนี่ยนะครับ ยิ่ง sector อื่นนะครับมีปัญหาอยู่นะครับทุกคนพยายามใช้เทคโนโลยีนะครับ มาทำงานมากขึ้นเมื่อเทคโนโลยีมาทำงานเทคโนโลยีเนี่ยมันคือ IT นะครับเมื่อมีเทคโนโลยีแล้วมันก็ต้องมีคนป่วนในวงการเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับดังนั้น Cyber Security มันก็คือตามเทคโนโลยีไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ Cyber Security เนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวอยู่ในตัวคุณแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่เห็นมันเองนะครับแต่มันอยู่ในระบบคลาวด์ที่คุณอาจจะมองไม่เห็นมันเลยมันอาจจะอยู่ในมือถืออาจจะอยู่ในโน้ตบุ๊กคุณตัวที่คุณไม่รู้เลยทุกครั้งที่คุณกดอันเนี่ย submit order ไปเนี่ยนะครับมันจะผ่านระบบ Cyber Security อย่างน้อย8ตัวนะครับ 7-8 ตัวตั้งแต่คุณกดไปเนี่ยแต่คุณไม่รู้นะครับอันนี้มันก็คือเป็นแบบนี้นะครับก็คือผมมองว่า ยิ่งใช้เทคโนโลยีเยอะเท่าไหร่ครับ Cyber Security ยิ่งโต
บริษัทมีรายได้ที่มีลักษณะต่อเนื่องคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขาย อันนี้จริงๆก็คือเรามี recurring revenue อยู่ประมาณ 40% ของรายได้รวมทั้งหมดนะคะ
ตัว healthy มากๆนะครับก็คือว่าถ้า recurring revenue หมายความว่าอะไรครับเราขาย product ไปแล้ว support ลูกค้าดีลูกค้าก็ยังอยู่กับเราอยู่ 40% นี่ไม่น้อยนะ จากรายได้หลักของเราเนี่ยนะครับก็คือว่าเราไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกับแข่งจริงแข่งราคาใช่นะแต่เพียงแต่ว่าเราแข่งกับตัวเราเองถ้าเรายังดูแลลูกค้าได้ดีลูกค้าก็มากับเรา
ตัวอัตรากำไรขั้นต้นที่โตโดดเด่นในปีนี้เนี่ยยังคงมีภาพที่จะเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆหรือเปล่าคะหรือว่ามีโอกาสปรับเพิ่มลดได้ขนาดไหนคะ
จริงๆมันก็เป็นภาพที่เรา วางเอาไว้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะนี้ยังเป็นจังหวะที่ถือว่า ตลาดเองเนี่ยยังการแข่งขันมันมีอยู่แล้วนะครับแต่เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตคิวหลังเนี่ยการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างภาครัฐเองมีเงินอยู่ก้อนเดียวเนี่ยจะตะลุมกันขนาดไหนนะครับก็ต้องเผื่อเอาไว้ด้วยเหมือนกันครับแต่เราโชคดีนะครับคือ เห็นว่ากำไรเราดีเนี่ยนะครับเพราะว่าเรามีทีม service ที่ดีพูดง่ายๆนะครับคือฝ่ายที่เป็น service ของเราเรามีรายได้มาจาก service เราได้มาจากตรงนี้นะครับก็ทำให้โปรเจกต์
นี้นะคะเนื่องก็คือบริษัท ที่ 10% อยู่ เองก็ยังคงคาดว่าจะยังคงเป็น แนวโน้มที่เป็นอยู่ณปัจจุบันอยู่ใช่ไหมคะ
คือจริงๆปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ตั้ง aggressive เยอะนะครับเราก็ยังต่ำคือ maintain ของเราให้10บวกพัดแต่ถ้ามันมีจังหวะโตเราก็อยากโต นะครับไม่ใช่ไม่อยากโตเพียงแต่ว่า ในจังหวะนี้เองเนี่ยนะครับเมื่อปีที่แล้วนะลองคิดเห็นสถานการณ์นะสถานการณ์ภาษีทำก็ดีสถานการณ์อะไรก็ดีเนี่ยคุณไม่มีใครอยากที่จะ โฟกัสว่าจะแบบ over commit ว่า growth กันที 10-20% นะครับถือถ้าเราโตถือว่าอย่างนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
แล้ว ตัวของ Customer Retention Rate ค่ะคิดเป็นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
โอ้ยของเรานี่ดีมากนะฮะของเราถ้าเป็น MA นี่คือ97-98% นะตอนนี้เคยทำ
ค่ะซึ่งจริงๆตอนนี้ลูกค้าที่มีอยู่ปัจจุบันก็ยังคง มีการซื้อสินค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะยังคงเป็นลูกค้ารายเดิมๆที่มีกันอยู่ด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะบริษัทมีความเสี่ยงแค่ไหนที่จะโดนยกเลิกสิทธิ์การบริการจากทาง vendor คะ
ไม่อะครับถ้าเรายังธุรกิจได้มันไม่มีการยกเลิกคุณก็ลองคิดดูว่าคุณทำธุรกิจดีๆแล้วมันใครจะมายกเลิกครับมันไม่มีอะไม่มีเหตุ
ถ้าหากว่าบริษัทสูญเสีย key man หรือพนักงานที่สำคัญจะกระทบบริษัทมากแค่ไหนคะ
โดยปกติแล้วนะครับบริษัทเราก็จะมี backup กันอยู่เสมอ key man ก็ปกตินะครับโดยอย่างยิ่งก็เราก็จะมีนะสามหลักๆของทางเทคนิคนะครับมี3-4คนนะครับที่ยังพอ backup กันได้นะครับแล้วก็ senior engineer ก็ยังมีอีกเยอะที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือ backup กันได้ ไม่น่ามีปัญหาของเราส่วนใหญ่พนักงานของเราเราปีหนึ่งเราจะได้ The Star มา2-3คนนะครับมา ที่มาร่วมงานกับเรา
ค่ะจริงๆบริษัทมีการทำแผนเรื่องของการสืบทอดตำแหน่งงานของตำแหน่งต่างๆเอาไว้อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะเนื่องจากบริษัทก็มี concern ในเรื่องนี้อยู่เช่นกันค่ะ ช่วยอัปเดต ตลาดการลงทุน Cyber Security ให้ฟังหน่อยค่ะว่าเรายังสามารถโตได้ทั้งที่ SI รายได้ดู เหมือนจะ soft ลง ค่ะ
อ๋อจริงๆมันอย่างนี้นะครับ Cyber Security เองเนี่ย มันก็จะ SI บางคนเนี่ยสอบลงแต่ SI บาง sector เขาก็โต นะครับแต่อาจจะเห็นว่า SI บางทีเขาลดลงเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเก็บตังค์ใช้เวลานานนะครับแต่โปรเจกต์ใหม่ๆเองเนี่ยอย่าลืมนะครับว่า SI เนี่ยมีเป็นพัน
ค่ะ
ครับมีหลายร้อยนะครับขาใหญ่ก็มีขาเล็กก็มีขาที่อยู่ในตลาดก็มีไม่อยู่ในตลาดก็มีนะครับงั้น คือเราเห็นว่า SI อาจจะเริ่มลดลงนะครับเขาลดลงทั้งหมดนะแต่ Cyber Security เขาโตนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนอาจจะยังไม่ทราบอย่างอื่นเขาขาย Network ลดลงขาย System ลดลงแต่ Cyber Security เขาโตนะ
ค่ะ สำหรับนโยบายภาษีของทรัมป์ค่ะมีผลกระทบกับบริษัทหรือไม่คะ
ไม่มีครับเพราะเรา import แต่ถ้าจะมีก็ต่อเมื่อว่าประเทศไทยตั้งภาษีสู้อันนั้นแหละเกิดเรื่องนะครับ
ค่ะสำหรับในส่วนนี้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยคือบริษัทมีการคิดราคาโดยใช้ลักษณะของการเป็น Cost Plus Margin อยู่แล้วค่ะซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เรา
คอส
concern อยู่ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับเรื่องของ PDPA ค่ะ มีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ PDPA ของเราก็ยังอยู่นะครับตอนนี้เราก็ได้ partner จากต่างประเทศมาช่วยเกี่ยวเรื่อง Data Discovery มากขึ้นนะ เดี๋ยวเราคิดว่าประมาณ Q3 เนี่ยนะครับเราจะ launch ตัวใหม่ออกมา ซึ่งสามารถที่จะทำ Data Discovery ได้ด้วยนะด้วยตลาดใน PDPA เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Consent Management ส่วนใหญ่นะครับแต่ทำ Data Discovery ผม ยังไม่เห็นคนไทยที่ทำได้เก่งๆนะครับยังไม่มีนะครับอันนี้เราจะเป็นเจ้าแรก
ค่ะ เนื่อง Palo Alto เองเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราขายได้เยอะที่สุดเนี่ยเรามีแผนที่จะลดการขายในส่วน ในสัดส่วนของกลุ่ม Palo Alto ลงบ้างไหมคะ
มันจะว่าลดไม่ได้ครับมันบริษัทยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ Palo Alto นะครับคือขายมาตั้งแต่สมัยก่อนยังไม่ถึง ไม่กี่ตังค์เลยตอนนี้ขายเยอะมากเพราะก็ไป acquire มาทั่วโลกแล้วตอนนี้น่าจะเป็นบริษัท Cyber Security ที่ acquire มาเยอะที่สุดในโลกแล้วตอนนี้นะ ล่าสุดก็ไป acquire CyberArk มาเนี่ย25,000 ล้านนะเงินไม่น้อยนะ25,000 ล้านเป็นแสนล้านอ่ะโอ้เขาก็เลยใหญ่ขึ้นนะครับยังไงเขาใหญ่ขึ้นเราก็ต้องไปตามเขาแหละครับเพราะว่ามันเขายิ่งใหญ่ขึ้นเขายิ่งต้องการคนขายมากขึ้นเป็นเรื่องปกติ
ค่ะของ รายได้ของบริษัทค่ะมีลักษณะเป็น seasonal ที่จะเน้นไป Q4 เหมือนปีที่ผ่านๆมาหรือเปล่าคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยปกตินะครับเป็นประเทศไทยเป็นประเทศ Q3 Q4 เนาะแต่โดยบางปีเองที่งบประมาณมันผิดเพี้ยนนะครับมันก็เลยย้ายไปอยู่ Q1 Q2 นะมันก็โดย structure มันคือ Q3 Q4 ธรรมชาติ
จากการลดภาษีนำเข้าเหลือ 0% จากอเมริกาเราได้ประโยชน์หรือไม่คะ
ลดภาษีนำเข้าของเราไม่ได้เคยลดนี่ครับเราก็ศูนย์อยู่แล้วหรือเปล่า
ของเราเป็นได้รับ
ได้รับการยกเว้นอยู่แล้วนะครับ
เปอร์เซ็นต์ 0% อยู่แล้ว
ก็ปกติครับประโยชน์ก็คือปกติตอนนี้
ใช่
คือถ้าเพิ่มขึ้นอาจจะไม่ปกติ นะครับ
บริษัทเป็นอันดับเท่าไหร่ในเรื่องของแง่ยอดขายในกลุ่มของ Cyber Security ค่ะ
ถ้าสมมติเราอยู่เบอร์ต้น1-2เนี่ยนะครับเพราะอีกเจ้าหนึ่งเขาขาย network
ค่ะ
เป็นต่างประเทศ
เนื่องจากในส่วนนี้ค่ะมันยังไม่ได้มีการทำ research ออกมาที่ค่อนข้างชัดเจนเป็น paper เนี่ยเพราะฉะนั้นอาจจะยังตอบแบบนั้นไม่ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย บริษัทอื่นๆเนี่ยจะมีการขายที่ค่อนข้างเป็น
Network
Network อะค่ะเป็น
Network นะไม่ใช่ Network Security นะ
ค่ะก็จะมีการ
Cloud อย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้ขาย cloud เพราะว่าถ้าขาย cloud อย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์มาที่มันบางมากคุณจะไปขาย cloud ยี่ห้อค่ายจีนค่ายอเมริกาเนี่ยเขาอยากให้เราขายนะแต่เราไม่เอาเพราะว่ามัน budget มันไม่เหลือเลยเหลือน้อยมาก ถ้า revenue เป็นพันสองพันล้านทำได้นี่
สำหรับในคำถามบางส่วนที่มีความคล้ายคลึงหรือว่าใกล้เคียงกับคำตอบที่ได้ตอบไปแล้วนะคะเราอาจจะขออนุญาตข้ามไปด้วยเหมือนกันนะคะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตให้ทางพี่มาร์คได้ช่วย สรุปภาพรวมของในปีนี้ให้ฟังนิดนึงค่ะว่าในเป้าของเราในปีนี้ยังจะเป็นแบบไหนคะ
คือจริงๆนะครับ Cyber Security เป็นตลาดที่ดีนะครับตลาดที่ก็ยังสดอยู่ก็ไม่ได้ช้ำอะไรนะครับก็จะสังเกตได้นะครับ จากที่เราเข้าตลาดมา เมื่อ4ปีที่แล้วนะครับนี่ครบ4ปีพอดีแล้ว เราคือ2เท่า2เท่าแล้วนะฮะจากที่เราเข้ามาถ้าพูดถึง revenue นะครับกำไรเราก็โอเคประมาณนั้น ขอโทษครับที่ว่า ตลาดนี้เนี่ยนะครับมันคือเป็นตลาดที่ทุกคนอยากเข้าหาอยู่แล้วเพราะเราจะมี recurring revenue มีอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เป็นตลาดที่โตนะครับมันโตตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่โตตรงนี้ก็ไปโตตรงอื่นนะครับแอปพลิเคชันไม่โตเดี๋ยวไปโตที่ cloud cloud ไม่โตเดี๋ยวก็ไปโตที่อื่นต่อไปนะครับแล้วก็นะครับเราสังเกตได้ช่วงนี้นะฮะเราเห็นว่าเรามีปัญหาข้างบ้านข้างบ้านก็มาแฮกเราบ้านล่าสุดก็มี 3-4 ที่ที่โดนแฮกไป Facebook กระจาย นะครับก็ไม่ว่าจะเป็น เราเห็นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับภัยนะครับมันมีนะครับโจรขโมยข้างบ้านมันยังเข้าออกเป็นเวลานะครับแต่ไอ้ภัยทางด้าน Cyber Security เนี่ย มันเข้าออกตอนไหนก็ได้นะครับถ้าท่านมีทรัพย์สินทางด้าน Digital Asset อยู่มันเข้าได้ตลอดเวลางั้น มันมีโอกาสที่จะโตนะครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าสถานงานเองเนี่ยการเติบโตของประเทศของเราอาจจะยังอยู่ GDP มันไม่เกิน2เนี่ยมันก็โตได้ตามนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ GDP มันโตมากกว่านี้เนี่ยมันก็โตตามโดยปกติแล้วนะเราก็พร้อมอยู่แล้วที่จะโตนะครับแล้วก็สัดส่วนของเราก็ถือว่าดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดเราก็เยอะนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ ratio ต่างๆถือว่าดีนะครับผมลองคุยกับเพื่อนๆที่อยู่ในวงการนักลงทุนบอกเป็น ratio ที่ดี ก็ยังน่าที่จะลงทุนได้สำหรับ SECURE ของเรานะครับแล้วก็ตลาดเราเองก็ ไม่ได้เป็นตลาดที่ช้ำนะพูดง่ายๆนะครับอันนี้ก็ยังเป็นตลาดที่สดอยู่นะครับ ส่วนรายได้ครึ่งปีหลังเนี่ยผมก็ยังมองว่าเรายัง continue momentum อยู่นะครับเพราะว่าผมนักลงทุนก็รู้จักผมดีนะผมคือ commit คือ commit นะครับไม่เคยที่จะหลุดจากสิ่งที่ผมพูดไปนะครับแล้วผมจะไม่พูดอะไรเวอร์วังอลังการนะถ้ามันไม่ไปได้จริงเพราะก็เสียเครดิตกับตัวผมเอง นะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากนักลงทุนเอาไว้นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีนะครับเพราะว่าหุ้นหลายๆตัวนะฮะก็อยู่ในจังหวะที่มันเป็น ความเป็นจริงนะครับโอเคครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคำถามที่ส่งเข้ามานะคะได้หมดลงแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นถ้าหากว่ามีคำถามเพิ่มเติม สามารถส่งหลังจากนี้นะคะสามารถส่งเข้ามาได้ที่อีเมลของ ir@enforcesecure.com หรือโทรเข้ามาที่บริษัทได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ